ถีบติดเชือกโดนกวาดจับโดนอีกแล้ว มวยชั้นครู
สนับสนุนโดย รักน้ำ เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ครับดูอย่างนี้แน่นอนครับเป็นการชิงแชมป์ที่ว่างรุ่นเฟเธอร์เวทครับเมื่อ 22 มกราคม 2560 ครับ 7 ปีที่แล้วเป็นการชิงแชมป์กันครับกางเกงสีแดงก็เทพบุตรศิษย์อุ๊อุบล นักชกจากอุบลราชธานีครับตอนนั้นอายุ 27 ปีพบกับเพชรมรกตทีเด็ด99 จากมหาสารคามครับอายุน้อยกว่า 2 ปีครับตอนนั้น ชิงกัน 130 ปอนด์โอ้โหลูกนี้ครับแม่เข้ามานี่เทพบุตรแกถีบครับ ถีบหน้าอกนี่ลงไปอ้าวเอาคืนครับจับแล้วก็พลิกเหลี่ยมกันมาเหลี่ยมใครจะดีกว่ากันครับเนี่ยเป็นมวยฝีมือมวยทีเด็ดด้วยกันทั้งคู่จะขวางในลูกการขวางครับแม่ขวางแล้วก็เกี่ยวโอ้โหเตะลูกนี้ครับ <laughs> นี่ทีเด็ด99ครับตี รูปร่างหุ่นยังเป๊ะอยู่เลยครับตอนนั้นเมื่อ7 ปีแล้วจับแล้วก็เตะครับเดินเข้ามาจับโยนเข่า วางซ้ายเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นเป็นมวยซ้ายนี่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าความหนักอีใครจะหนักกว่ากันเตะอุ้ยถีบซ้ายลูกนี้กระเด็นติดเชือกเลยครับเดินเข้ามาหาแล้วก็กวาดคืนเลย เตะฐานล่างกวาดเลยครับทางด้านของเพชรมรกตเอาเพชรเทพบุตรเดินเดินเตะเข้าไป มาจะเข้าไปจับในครับจับแล้วก็ไงเตะซ้ายได้ทีหนึ่งแต่ว่าโดนสวนกลับครับ พลิกกันไปพลิกกันมาครับทันทีเลยหมดยก3ครับแต่นวมว่ากันใหม่มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สี นี่แหละครับมาพลิกกวาดเลยครับแล้วก็เตะลูกนี้เต็มเต็มโอ้โห จับแล้วก็ ปากเข้าไปเรียบร้อยครับนี่แหละครับไม่ซ้ำกลับมาชมกันต่อครับ3ยกผ่านโอ้โห เข้ามานี่โดนกวาดอีกแล้วครับไม่เป็นไรเดินเข้ามาว่าเตะซ้ายไป2ที3ทีจับแล้วก็โดนสวนคืน จับล็อกแล้วจับปั้มในจับปั้มตีได้ไหมตีไม่ได้ดึงออกมาครับวันนั้นอาจารย์ธวัฒน์ วงศาสารครับเป็นกรรมการบนเวทีขวางหน้าอีกแล้วขวางหน้าแล้วก็ตีขวางต้องตีให้ได้ครับเข้ามาจะจับตีแต่ว่าแม่เพชรมรกตนี่แกไม่ตีสู้ก็ใช้เหลี่ยมอย่างนี้แหละครับ ใช้เหลี่ยมกระตุกให้เสียรูปเสียมวยเอามาจับแล้วก็ตีคา สับศอกแม่ทัดมาลาลูกนี้แล้วก็พลิกลงไปอีกแล้วครับแม่เหลี่ยมดีจริงๆครับแต่ว่าทั้งคู่นั้นก็เรียกว่าเป็นมวยชั้นครูด้วยกันทั้งคู่ครับมีอาวุธที่แพรวๆเพราะฉะนั้นมาชิงแชมป์ไม่ได้ครับวันนั้นชิงแชมป์ว่างรุ่น130 ปอนด์หมดยกครับแม่มั่นใจ โอ้โหเพชรมรกตแกมั่นใจจริงๆครับสุดท้าย
กรรมการคะแนนครบ 7
มาดู
ให้นักมวยทางด้านมุมแดง 47 คะแนน และให้น้ำเงิน 49 คะแนน กรรมการธวัฒน์รังสีอารมณ์ให้แดง 47 คะแนน และให้น้ำเงิน 49 คะแนน กรรมการสนองอวมอิ่มให้แดง 47 คะแนน และให้น้ำเงิน 49 คะแนนแชมเปี้ยนคนให้ม่ของสนามมวยช่องเจ็ดสี
โอ สุดท้ายแล้วครับชนะไป3 เสียงเลยครับเพชรมรกตทีเด็ด 99เป็นแชมป์
ได้แก่ เพชรมรกตทีเด็ด 99
รุ่นเฟเธอร์เวทครับมวยไทย7สีเมื่อ7 ปีที่แล้วครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ นี่ครับกวาดลูกนี้โอ้โห แม่โดนสวนเหลี่ยมมวยดีจริงๆครับสับศอกลุยทัดมาลาวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ